พูดอะไรครับแดงก่อน
สวัสดีครับผมซอกกาวเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม
ครับส่วนน้ำเงิน
สวัสดีครับผมธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับ
โอเคอ่ะถามความพร้อมซอกกาวก่อนละกันโอ้โหก็ใหญ่ยาวพอๆกันเลยซอกกาวครับวันนี้เนี่ยเรามาชั่งชั่งน้ำหนักครั้งแรกเลยมาสอบได้อะไร
ครับ ได้ห้าสิบเอ็ดจุดห้าครับ
เท่ากับว่าลดไป หนึ่งจุดห้า
ครับผม
มันกำลังดีไหม
กำลังดีครับ
ล่าสุดเราต่อยเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบโลครับ
กี่กี่ปอนด์
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
อ๋อเฮ้ยแล้วลดมาร้อยห้าสิบ
ครับ
มันลดเยอะไหม
ก็ไม่เยอะครับประมาณห้าหกปอนด์ครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วน้ำหนักเราก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบแต่ที่ปล่อยขึ้นไปเพราะว่ามันหาคู่ยาก
ครับ ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วผลงานเป็นไงบ้างในช่วงหลัง
ก็ไฟต์ล่าสุดก็เพิ่งหลังโควิดก็เพิ่งชนะพงศิริมาครับผม
ๆครับ ชนะไว้ที่ไหน
เอ่อวันครับ
อ๋อรายการวันแชมเปี้ยนชิพวันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ร้อยห้าสี่เหรอ
ครับผม ครับเจ็ดสิบโลครับ
โอ้ยเขาก็ขึ้นมาเยอะเราก็ปล่อยขึ้นไปหน่อย
ครับ
การฟิตซ้อมซ้อมมากี่วันน้องชาย
ก็เกือบเดือนครับผม
ครับซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีครับ
ครับมีใครตัวใหญ่มาช่วยซ้อม
ก็มีฝรั่งสองสามคนแล้วเพชรมรกตช่วยรุมปล้ำกับปิตันพวกอะไรครับ
อืม อืมร่างกายก็น่าจะสมบูรณ์อยู่แล้วซ้อมไปยิ่งดี
ครับผม
นะครับน้ำหนักเนี่ยเราถ้าเราเลือกในน้ำหนักหนึ่งที่ว่าดีที่สุดเราต้องชกน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณร้อยห้าสองครับ
ห้าสอง อ่าห้าสิบจะจะ
เหนื่อยหน่อยครับ
เหมือนเออเหนื่อยนิดนึงแต่ฟื้นนะ
ครับผม ฟื้นครับ
อ่าชกคู่เอกช่องทูแล้ววันนี้โอ้โหเจอของยาวเลยวางแผนไว้ยังไงครับน้องเขายาวมาก
ครับผม ก็ ไปเรื่อยๆก่อนครับ
อืม
ครับแล้วก็น่าจะมีลูกกินอยู่ครับ
อ่าอ่าแต่บอกไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมเราดูบนเวทีดีกว่าครับ
อ่าเราก็เป็นมวยประเภทไหนฝีมือเขา
ก็ฝีมือครับฝีมือครับ
ฝีมือเตะต่อยวงนอก
ครับผม
ต้องแก้ยังไงอ่ะเจอกับมวยเข่าต้องแก้ยังไง
ก็ต้องไล่แขนสู้น้องเขาครับ
เอออย่าให้น้องคว้าคอได้
ครับผม
ถ้าไล่ได้ก็มีโอกาส
ไล่ได้ก็มีโอกาสชนะ
ครับ
ไล่ไม่ได้ก็
เรียบร้อยให้น้องให้น้องกินไปเออไล่ไม่ได้ก็บ้านใครบ้านมันนะปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตัวใครตัวมันครับ ครับผม ยี่สิบเจ็ดครับผม
จากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุม
ก็ประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามครับ
ครับส่วนสูงนี่ร้อยแปดสิบได้ไหม
ร้อย เจ็ดสิบแปดได้ครับ
เจ็ดสิบแปดนะครับพูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านนิดนึงครับ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์และก็พ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
เย็นนี้จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับ
คุมคุมมากี่โลไปเนี่ย
โอเค
ก็คุมมาประมาณ สามสี่ โลครับ
เออก็ไม่เยอะนะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เยอะครับ
เออนิดเดียวนะเออก็ชกร้อยสิบก็ยังได้
ครับผม
โอเคขอบคุณครับอ่ะไปดูน้ำเงินหน่อย
เออพี่ยาวฝากซื้อพี่
สวัสดีครับ
พี่ยาวนี่อากาศข้างบนเป็นไงบ้างช่วงนี้
พี่ยาวเดี๋ยวเอาเข้าใกล้ใกล้ใกล้ปาก
ครับผม
เออโหยาวมากเลยนะส่วนสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยแปดสิบสามครับ
ร้อยแปดสิบสามแล้วไฟนี้เห็นไปอยู่เพชรปตอเหรอ
ไม่ครับผมอยู่สิบสองพี่น้องครับ
เออเออสี่สองพี่น้องโทษทีจำผิดเห็นตัดผมเกรียนเออ
ครับ แต่ผมเป็นทหารอยู่ครับ
เออแล้วก่อนหน้านี้เราไปอยู่ไหน
ก็อยู่ราชนนท์ครับ
อ๋ออยู่พี่วิชัยเออก็เป็นทหาร
ครับ ครับ
แต่ว่าพอมีการซื้อขายกันละก็ไปอยู่กับเสทิม
ใช่ครับ ครับ
สี่สองพี่น้องเนี่ยอยู่ใครบ้างอะ
อยู่กับลุงอาวี แล้วก็พี่ชันชัย สถานฟ้าสิทธิ
ใช่นะครับ
อืม
ชัยครับ
อืม
ร้อยห้าสิบพอดี
ธงชัยครับ
อืม ตอนนี้ในค่ายใครน้ำหนักตัวเยอะสุด
น่าจะเล่นกันอยู่
น่าจะเป็นพี่ธงชัยครับ
อ๋อธงชัยสองพี่น้อง
ครับ
ตอนนี้เขาชกอยู่ไหม
ไม่ครับ ตอนนี้มาเป็นเทรนนะครับ
อ่าก็ก็เป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นเทรนเนอร์อย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับ ล่าสุดเราต่อยกับใครไว้
ต่อยกับพี่ชูเจริญครับ
ครับ แพ้ชูเจริญวันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสี่สิบสี่ครับ
มันมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นที่แพ้
มันมัน
โดดไหม
ยังไงไม่รู้มันไม่ฟื้นอืดไปหมด
เออ
ช้าไปหมด
แสดงว่าร้อยสี่สี่เราไม่เอาแล้ว
ช่วงนั้นมันกลับมาใหม่ด้วยครับโควิด
อืม แล้วต่ำสุดตอนนี้ของของเราน้ำหนักทำได้เท่าไหร่
ใช่นะ สองพี่น้องเวลาชนนท์
สักร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อสี่เจ็ด
ครับ
แต่ห้าสิบก็กินอิ่มนอนหลับเลย
ครับ
นะครับ การฟิตซ้อมเยี่ยม
ครับผม
น้ำหนักตัวไม่มีปัญหาแน่นอน วันนี้ลดเท่าไหร่วันนี้
ครับ ลดประมาณสามสี่โลครับสาม
สามสี่โลเอ้ยทั้งหมดอะ
ก็น่าครับ
สามสี่โล แต่ว่าวันนี้วันนี้วันเดียว
สามจุดเจ็ด
เมื่อเช้าเนี่ยมาเท่าไหร่
วันนี้
เท่าไหร่ไม่ใช่
ร้อยห้าร้อยห้าสิบจุดเจ็ดครับ
ลด ศูนย์จุดเจ็ด
ครับ
นะครับ แล้วแผนการชกวางไว้ยังไงพี่เขาโอ้จุกจิกชกยากมากเลย
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
อืม
ครับผม
เราเป็นมวย
ใช้นี่จะสูง
เข่า
ใช่ครับเขา
เดินตีอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ดูว่าจังหวะจะจับ
สูงหลายเซน
จับช่วงไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
แต่ยืนยันว่าไฟนี้ร่างกายสมบูรณ์
ก็สมบูรณ์ครับ
ดีกว่าไฟที่ต่อยกับชูเจริญไหมคิดว่า
ดีกว่าครับ
ดีกว่า
ครับ
นะครับ ส่วนสูงเราเท่าไหร่ละ
ร้อยแปดสิบสามครับ
ก็สูงกว่าประมาณสักเจ็ดเซน
ครับ
นะครับ น้ำหนักปล่อยๆประมาณสัก
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสาม น้องชายคนที่ไหน
ครับผม
ทูนะครับ
คนละเอียดครับ
อ่า นะครับ พูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยครับ
ก็ซอยฝากเสียครับเป็นกำลังใจผมได้ด้วยครับ ผมที่ได้เต็มที่ครับ ครับ
ครับซอกาวก็ปล่อยๆเท่ากันมั้ง
ครับเท่าๆกัน
เจ็ดสิบสามโอเค อ่ะ นี่คือคู่เอกนะครับ
การมวยการมวยนิดนึง มีคู่เอกนะครับต้องดูติดตามก็ได้ดูยูยี่สิบสี่นะแปดจุดศูนย์โอเคขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองคนเลย คู่เอกนะครับไปดูหน้าตาช่างกันต่อ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ